ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่า ไล่สเกล ไล่ทำไมนะฮะ ก็มีผู้รู้หลายท่านก็พยายามจะให้ความเห็นให้ความโต้แย้งนะครับ ให้ความรู้นะครับ เพื่อให้มัน เป็นอะไรที่สื่อสารไปตรงไปยังผู้ที่อยากรู้อยากจะเรียนอยากจะศึกษานะครับ ในวิธีการเล่นกีตาร์ครับ ผมจะพูดถึงวันนี้ว่า Pentatonic เบื้องต้นเนี่ยเมื่อไล่เสร็จเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ มีเพลงเยอะแยะเลยนะที่อยู่บนพื้นฐานของ สเกลเหล่านี้ตั้งแต่ มียุคโด่งดังของกีตาร์มาตั้งแต่ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไล่มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็มีเทคนิคที่ กระจายออกไปมากขึ้นเยอะแยะไปหมดนะฮะทีนี้ มาพูดถึงว่าสเกลหลักของกีตาร์หรือดนตรีสากลทั่วไป Domain scale นะฮะหรือโดเมนหลักนะฮะ เริ่มที่บันไดเสียงเจ็ดขั้น โดเรมีฟาซอลลาทีโด ไม่ว่าจะคีย์ไหนนะนับสเกลแบบนี้หมดนะฮะ จะเป็นคีย์ D ก็ได้ฮะ นะ โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดเรมีลาซอลฟาทีโด โดซีลาซอลฟามี นี่คือสเกลบันไดเจ็ดขั้นนะฮะการไล่สเกลเนี่ยหลักๆคือ ทำให้หูเราจดจำ ทิศทางเอาง่ายๆว่าเป็นไกด์เหมือนบรรทัดอยู่ในใจอยู่ในหูของเรา ให้รู้ว่า หูที่ได้ยินเสียงเหล่านี้ทิศทางของมันควรจะเป็นอะไรนะฮะ และ จดจำได้แม้กระทั่งว่า interval scale คือเสียงโครงสร้างเสียงภายในแล้วไปตกที่มี อ่ะรู้ว่าอยู่ในคีย์ C มีต่อไปมันต้องเป็นฟาแล้วฮะ ถูกไหมฮะไปตกที่ซอน ซอนลาโดมีลาซอนฟามีเรโดมีเรโดซีลา โดเรมีฟาซอนลาทีฟามีเรโด มีลาซอนฟามีเรโดนะ ถ้าหูเราไม่มีไกด์ในบันไดเสียงเหล่านี้เนี่ย เราจะไม่รู้ทิศทางเลยว่าจะไปยังไงนะครับนี่ยังไม่รวมถึงโน้ต ที่ มีวิธีการร่ำเรียนก็คือไปเรียนเลยอ่านโน้ตยังไง สเกลนี้จะต้องเขียนลงบนโน้ตอย่างนี้ยังไง นะครับ ก็จะเกิดความยากลำบากของผู้เรียนดนตรีอีกว่าหนึ่งต้องไปจดจำโน้ตอีกสองต้องมาเข้าใจทฤษฎีทางดนตรีอีก สามต้องนับจังหวะให้ตรงตามโน้ตอีกโอ้โหถ้าระบบประสาทของมนุษย์คนเรานะครับเก่งกาจถึงขนาดแยก คุณสมบัติในการรวบรวมกันในเวลาเสี้ยววินาทีสามารถทำได้ขนาดนั้นเนี่ยผมว่าอัจฉริยะมาเกิดนะฮะผมยอมรับนะครับบางครั้งก็ต้องมาเรียนรู้บางส่วนก่อนเพื่อประกอบกับส่วนที่เรารู้ในส่วนอื่นนะครับแล้วนำเอาอีกส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนที่เรารู้ในเวลานี้เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆที่สุดที่จะเรียนกีตาร์นี่คือ ทำตามในสิ่งที่ คนที่เขามีประสบการณ์ในการ มีปัญหามาก่อน เอาง่ายๆ ไม่ไม่ใช่เก่งมาก่อนนะ มีปัญหามาก่อนกับตัวเองนะครับ มาดูกันบันไดเจ็ดเสียง โดเรมีฟาโซลาทีโด ทีนี้ pentatonic เรียกว่าสเกลห้าเสียง ด้วยคุณสมบัติของสเกลห้าเสียงก็คือมันจะตัดเสียงที่สี่กับเสียงที่เจ็ดออก โดเรมีซอลลาโด ก็คือตัดฟา ตัดฟาออกนะฮะ ตัดเสียงที่สี่ นะ โดเรมีซอลลาโด ตัดเสียงที่เจ็ด ซีโดไม่เอานะครับ เอาโดเลย ก็คือเอาเอา octave เลย มันก็เลยได้ นะ ตรงนี้มันก็จะเล่นยาก เพราะฉะนั้นในหลักทั่วๆไปของกีตาร์นี่ก็คือจะคิดที่ว่า major C เอา minor six minor เสียงที่หกนะฮะ ไม่ใช่ minor six อะ ตำแหน่ง minor ก็คือตำแหน่งเสียงที่หก จับ C ตรงนี้ หรือ C ตรงนี้ จะคิด pentatonic เล่นที่ minor นะ แล้วมันจะได้โครงสร้างตรงนั้นพอดีเลย D ผันไปก็เป็น B minor G R D E ฮะ ก็ นะ อันนี้ transpose ให้ดูเฉยๆนะฮะ ที่เราจะพูดถึงก็คือเจ็ดเสียง เออ ห้าเสียงตรงนี้ โด โด เร มี ซอล ลา โด เล่นตรงๆ แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรนะ มาเล่นตรงๆอย่างนี้นะฮะ ทีนี้มันก็เลยมีวิธีการเล่นที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็คือรัน ลูกรัน ก็เรียกลูกรัน มันก็เหมือนกับเล่นตรงๆอะนะฮะ ทีนี้ แนวคิดของการเล่นโซโล่ด้วย pentatonic จึงเกิดการเล่นแบบแบ่ง เขาเรียก interval scale โครงสร้างภายใน เอามาเล่นด้วยเทคนิคที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะได้ลูกเล่น ในสเกล pentatonic เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ นะเพลงทางพื้นเพภาคอีสานบ้านเราก็อยู่บนสเกลนี้เกือบทั้งนั้นนะฮะ เยอะเลยนะครับ อันนี้เล่นให้ดูง่ายๆก่อนนะครับ เอาละ เล่นสองเส้น นะ รัน นะครับ สมมุติว่าเป็นแบบล็อก อันนี้ใช้ chromatic ช่วยเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ในหนึ่งสเกล pentatonic เนี่ยสามารถทำได้เยอะแยะไปหมด อย่างเช่นเล่นเป็นแบบบลูส์นะครับ โน้ตบลูส์ โน้ตบลูเข้ามานะโน้ตบลูส์เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ลักษณะพวกบลูส์ลักษณะ การเล่นแบบ shuffle หรืออะไรต่างๆ พวกนี้ก็อยู่ในสเกล pentatonic ที่เป็น major major แล้วก็เป็น pentatonic blues ล้วนๆนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ดู คร่าวๆเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเพิ่มให้ทีหลังเพราะไฟล์มันจะเยอะเพราะถ่ายจากมือถือโดยตรงนะครับ